Altis เข้าใหม่ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาท ผมรีวิวให้ละเอียดครับ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง เช็คแล้วทุกซอกทุกมุมคันนี้สวยจัดซื้อได้นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาท ใครกำลังมองหานะครับ Altis นะที่ไมล์น้อยๆ ไมล์ไม่ข้ามแสนแล้วได้ปี สิบเก้า ด้วยผ่อนคุ้มๆ อึดถึกทนนะครับ ทุกซอกทุกมุม เดิมกริปแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกัน สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะมาดู Altis ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับสวยกริปน่าใช้นะ คันนี้ทะเบียนนะครับ สองเก้าแปดสี่ นะครับ เป็น Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ เพิ่งเข้าใหม่เลย สวยน่าใช้ได้ปี สิบเก้า ด้วยนะครับ ใครกำลังมองหา Altis นะครับ อยากให้เลือก อยากให้นึกถึงเพชรยนต์เอาไว้นะครับ เพชรยนต์เนี่ยมีคลัง Altis นะครับ มากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ มีตั้งแต่โฉมปี สิบแปด นะครับ จนถึงปีประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะ ที่ใหม่ที่สุดนะครับ มีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะครับ และทุกคันคัดรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับ คัดรถมือสองที่เป็นคุณภาพเกรด A นะครับ กองอยู่ตรงนี้แล้วนะ เราคัดมาเกรด A เท่านั้นนะครับ กองอยู่ตรงนี้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ สวยน่าใช้ครับ ไมล์น้อยด้วย ใครกำลังมองหา Altis นะครับ โฉมเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ความอึดถึกทนนะครับ แล้วก็ได้ราคาประหยัดนะ แต่ถ้าเป็นโฉม new อ่ะ อันนี้เป็น สิบเก้า โฉม Minor Change ครับ สิบเก้า ล็อตกลางปี จะได้เป็นโฉม Minor Change หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี โฉมเนี่ยได้ความอึดถึกทนและราคาถูกนะ เพราะอะไร ป้ายแดงออกมาเกือบ เก้าแสน นะ ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น อะ แต่ตอนนี้นะครับ ราคานะครับ มันจะประมาณ สาม ปลายอะ ถึง สี่ ต้นเท่านั้นนะครับ นี่ให้ดูนะ เรามีหลายโฉมนะครับ มีทุกโฉมเลย สีขาวก็มีนะครับ ใครกำลังมองหาโฉมที่คุ้มค่า คุณมาโฉม Minor Change แต่ถ้าคุณอยากได้ความนั่งสบายอะนะครับ คุณไปโฉม new นะ หน้าใหม่แบบนั้นนะครับ หน้าใหม่ก็ราคาเริ่มต้น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ช่วงล่างแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วก็โครงสร้างเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกมีแอร์หลังแล้ว แต่โฉมนี้ อยากได้อึดๆ ถึกๆทนๆ และราคาถูกครับ คุณมาโฉมนี้อย่างคันนี้ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโล ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะ สวยน่าใช้ครับ สวยเดิมทุกจุด กระจกเดิมแท้รอบคัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะผมก่อนถ่ายอ่ะ ก่อนถ่ายคลิปเนี่ยผมเดินดูละเอียดแล้วเช็ครอบคันแล้วรถสวยซื้อได้นะครับ และช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะ เริ่มต้นนะครับ เพียงแค่ สองจุดสามเก้า สี่ ปีครับ ถ้า ห้า ปีก็ สองจุดห้าเก้า หก ปีครับ สี่จุดสี่ เอ่อ สามจุด ห้าเก้า เจ็ด ปีครับ สี่จุดสี่เก้า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปีนะ อยู่แค่ หกพันเก้าร้อย บาทคุณนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทคุณได้ Altis นะ ได้ปี สิบเก้า ล็อตผลิตกลางปีครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ลูกค้าชอบถามว่าไมล์แบบไหนดีสุด สำหรับผมนะ ไมล์ประมาณนี้แหละครับ หกหมื่น แล้วก็ไม่ข้ามแสน ผมว่าโอเคนะ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เนี่ย มันเป็นรถที่ใช้มา ห้า ปีอะครับ แล้วก็ใช้มาแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเงี้ย หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนาะนะครับ อย่างคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เฉลี่ยใช้งานต่อเดือนประมาณเดือนละพันโลเองนะครับ พันนิดๆ พันสอง อะไรประมาณ อะไรประมาณเนี้ย เฉลี่ยใช้งานต่อวันก็วันละ สามสิบสี่สิบ โลครับ มันถือว่าเป็นการใช้งานจริง ไม่ใช่รถจอดเยอะนะครับ รถจอดไม่บ่อย ประวัติศูนย์ครบ ไมล์แบบ เจ็ดหมื่น ประมาณเนี้ยผมว่าซื้อได้นะครับ เป็น เลขไมล์ที่กำลังน่าใช้เลยนะครับ แล้วคันนี้ผมเช็คให้ละเอียดแล้วนะ รถสวยซื้อได้ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย ครับ ขอเครดิตดีนะ สกอร์ เอ เอ บี บี ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ทะเบียน สอง สองเก้าแปดสี่ นะ คันนี้รถสวยซื้อได้ อ่ะมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ เริ่มรีวิว โคมไฟครับ จะได้เป็นโคมไฟ multi-reflector นะครับ ใสๆเงาๆใหม่ๆแบบนี้ อันนี้คือเข้ามาใหม่นะครับ อ่า ใสๆเงาๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมีไฟสูงในตัว มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ไฟ daylight แล้ว เป็นอัลติสโฉมแรกครับ ที่มีไฟ daylight นะครับ กันชนหน้าครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีบลอนด์นะ แล้วมีพลาสติกดำตัดข้างนะครับ อันนี้สามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงครับ สวยๆเลยนะฮะ สามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ เพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบเนี้ยทุกวัน อ่ะ มาดูนะ สามเหลี่ยมคมสวยๆครับ กระจกก็ของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้า โฉมนี้ โฉม Minor Change ผมแนะนำ ถ้าเป็นปี สิบแปด ขึ้นไป คุณควรจะหา กระจกเดิมแท้ เพราะจะได้เป็น acoustic glass นะครับ อ่า บาง บางคันอาจจะมีเปลี่ยนนะ แต่เขาเปลี่ยนจากศูนย์โค้ดเดียวกัน อันนี้โอเคนะ แต่ถ้าไปเปลี่ยนแบบยี่ห้อแปลกๆ อันนี้ไม่ ไม่แนะนำนะ มันจะไม่ตรงสเปคของเดิมๆ ออกป้ายแดงอะครับ มันจะได้กระจก acoustic glass ครับ ลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีขึ้นนะ คันนี้กระจกเดิมครับ นี่โป่งซุ้มล้อนะครับ แนบชิดสนิทครับ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม ล้อแม็กนะ ก็ได้ สิบหก นิ้ว นะ สีออกดำเงาตัดโครเมียมแบบนี้นะครับ ยางเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้นะ คันนี้รู้สึกยางจะประมาณปลายปี ยี่สิบสาม ใช้งานต่อได้เลยนะครับ ยาวๆนะครับ นี่ดอกยางนะ สะพานยางเหลือเยอะนะครับ ยางปลายปี ยี่สิบสาม ใช้งานต่อยาวๆนะครับ ยางเพิ่งปีกว่าๆเองนะ ยางเขาใช้กันประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ ก็ใช้งานต่อได้ครับ สาม ปีชิวๆ กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าเป็นออโต้ด้วยนะครับ ล็อกรถพับเก็บเอง ปลดล็อกรถกางออกเองนะ สำหรับโฉมนี้ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง นี่ให้ดูนะ สามเหลี่ยมคมด้านข้างประตูประตูนะสภาพดีครับ รถสวยซื้อได้นะครับ ใครสนใจนะครับ อัลติส ปี สิบเก้า ครับ โฉมนี้อึดถึกทนคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ในนั้นถูกๆ ซ่อมเองตามอู่ก็ไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็มีร่องรอยเล็กน้อยๆนะ รถเข้าใหม่ครับ ยังไม่ได้เก็บงาน เดี๋ยวปรับสภาพให้ให้เป็นพร้อมใช้ ไม่ในนั้นถูกครับ แล้วก็ถ้าคุณเข้าศูนย์นะ ประมาณ สองพัน นะครับ เข้าศูนย์ประมาณ สองพัน นะครับ เราเอารถหน่วยงานนะครับ ที่มันที่มาที่ไปชัดเจนประวัติศูนย์ให้แล้วนะครับ ดังนั้นคุณใช้งานต่อยาวๆนะครับ อ่ะมาดูด้านท้ายครับ ท้ายคันนี้ไฟท้ายได้เป็นแบบ light guide นะครับ เดี๋ยวมีช่วงสตาร์ทให้ดูจะให้ดูไฟด้วยนะ ไฟเป็น light guide ครับ แอล อี ดี เข้มๆนะครับ สำหรับฝาท้ายเนี่ยเปิดได้สามที่นะกดที่อ่านี่ครับเป็นตัวล็อกไฟฟ้าแบบนี้นะตัวล็อกไฟฟ้านะครับหนึ่งเนาะแล้วกดค้างที่รีโมทครับสามก็คือสลักในตัวรถเปิดได้สามที่ครับมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับมาดูนะครับสำหรับโครงสร้างทางทางด้านหลังกันว่ามันเดิมไหมให้ดูก่อนเลยไฟของแท้ของเดิมไทโคอิโตะนะครับเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับด้านล่างนะครับก็คือพวกหัวน็อตอะไรต่างๆมันก็เดิมๆนะรับประกันครับไฟท้ายแท้เดิมทุกจุดเลยคันเนี้ยนะไฟท้ายเดิมไฟหน้าเดิมไม่มีรอยงันแงะแกะเก่านะครับใครสนใจทักมาได้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นี่ครับหัวน็อตเดิมๆนะรับประกันครับไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยประแจขันไขขยับใดๆแล้วข้างด้านข้างหลังเนี่ยสังเกตสีครับสีเหล็กมันจะด้านๆถ้าเจอเงาเงาคุณไม่ต้องซื้อนะครับอันนั้นเปลี่ยนมาอันนี้สีเหล็กเงาเงาอ่ะสีเหล็กด้านๆเดิมๆนะครับรูระบายอากาศอยู่ครบๆครับหัวน็อตเดิมๆนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับคันนี้การันตีครับรถสวยซื้อได้นะใครสนใจทักมาได้นะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นี่นอกจากกระจกหน้าเดิมนะกระจกทุกบานนะคันนี้ผมก่อนถ่ายเนี่ยผมเดินดูแล้วเดิมทุกจุดนะสปอนเมนอาข้างสีด้านๆเดิมๆครับไม่มีรอยงันแงะแกะเกาโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ ไฟท้ายไทโคอิโตะทุกจุดนี่คานหลังครับตรงๆเดิมๆไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่โค้ดนะสามหนึ่งศูนย์อยู่ครบๆนะครับอ่าพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะครับมาดูล้อสำรองครับล้อสำรองไม่เคยใช้นะครับไม่เคยถูกแกะออกมาใช้นะครับสภาพยังสะอาดอยู่แล้วก็จุดแดงๆอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์ว่ามันยังไม่เคยออกถนนเลยนะครับคันนี้ไม่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ด้านด้านหลังตรงนี้โครงสร้างเดิมๆสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆครับการันตีรถสวยซื้อได้ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลใครกำลังมองหาอัลติสโฉมนี้นะครับคันนี้โนหนึ่งแน่นอนนะครับ number one ในใจเลยนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ครับสภาพกริปและไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลสีบรอนซ์นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากได้สีอื่นผมมีนะผมมีสีขาวมีไมล์แสนกับอีก เก้าพัน คันนั้นสีราคาเท่าคันนี้เลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทแล้วก็สีดำไมล์แปดไมล์แปดหมื่นสอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็สีขาวไมล์แปด แปดหมื่นสอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสีเทาดำด้วยนะสามเก้าเก้ากับสี่หนึ่งเก้านะไมล์ประมาณ แปด เก้าหมื่น นะครับสนใจทักมาได้เดี๋ยวส่งรูปให้ดูทีละคัน ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับมาดูภายในกันภายนอกดูดูรอบคันแล้วนะครับภายในครับจะได้เป็นสีเบจตัดดำนะตามสไตล์ หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉมปี สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กลางปีแบบนี้ลำโพง tweeter มีให้ครับแอร์เป็นปรับใช้งานง่ายๆนะครับกลมๆนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับพวงมาลัยนะครับแนบชิดสนิทเบาะเบอะนะครับเดี๋ยวเอาไปฟอกให้เดี๋ยวเอาไปขัดให้นะอันไหนยวบก็จะหนุนให้เพชรยนต์นะครับเราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้นะเบาะยังโอเคอยู่นะปีกบงปีกเบาะนะเดี๋ยวหนุนให้ทำความสะอาดให้นี่คือแลกรับยังไม่ได้ล้างภายในนะครับเราล้างภายนอกแล้วผมก็ถ่ายให้เลยนะวัสดุเป็นนุ่มนะตัดกับ hard นะครับลำโพง tweeter มีให้แล้วนะครับอ่าแอร์เป็นหมุนมือกลมๆแบบนี้ใช้งานง่ายครับเปิดปิดสะดวก push start นะกระจกปรับข้างพับไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นกระจก auto ด้วยก็คือล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกให้เองนะครับมาเดี๋ยวดูภายในกันนะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะครับมีคู่หน้ามีเสา A มีเสาคนขับนี่ เพลงดังนะครับแอร์เย็นนะครับเสียงปกตินะครับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยผมเป็นใช้เป็นการอัดเสียงเอานะนะครับมี เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงตอนถ่ายนะครับเหมือนกับว่าไมค์มันดับนะครับอันนี้ก็เลยต้องมาอัดเสียงเอานะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเอ่อเหมือนกับผมได้รีวิวสองรอบนะครับการันตีคันนี้ซื้อได้นะครับกุญแจ Smart Entry ครับกดค้างเปิดได้นะแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ เดินเข้ามาในตัวรถเราพกกุญแจไว้ในตัวเนี่ย tap เปิดที่ประตูได้เลยนะครับปลดล็อกให้เองนะสำหรับคนที่พกกุญแจไว้เบาะแน่นๆตึงๆสะอาดสะอ้านนะครับนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับด้านบนนะสำหรับตัวบังบังแดดนะอ่ะใครสนใจทักมาได้นะคันนี้นะครับการันตีรถสวยซื้อได้ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ไม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย นะครับจัดตามราคารถนะนะครับยังไม่รวมค่าประกันภัยนะกับกับค่าโอนนะแต่สภาพดีครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับฟอกเบาะให้สปารถให้อันนี้คือแลกรับนะครับนี่ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้สองจุดแล้วนะครับสำหรับสมัยนี้เนาะเราก็ควรจะมีที่ชาร์จเอาไว้ให้นะครับไม่ต้องแบบไปเสียบชาร์จเองในรถจากแบบจุดอื่นเนาะใส่ตรงที่ power outlet นะครับก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับนี่ผมนั่งแบบนี้กีเซตแบบนั่งจริงนะครับเข่าเหลือเยอะนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom ก็เหลือเยอะนะครับสำหรับคันนี้สภาพดีแล้วเดี๋ยวคุณดูนะนี่ข้างบนนะพรมเพดานไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับสะอาดสะอ้านไม่ต้องกลัวนะครับใครติดรถมานะครับเป็นรถบริษัทครับมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์รถพวกนายแบงค์นะผู้การแบงค์ใช้นะครับหรือจะเป็นรถแบบเขาเรียกว่ารถสำนักงานใช้คำนี้ดีกว่ารถสำนักงานนะพวกนี้เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะดูแลเช็คระยะให้ดีด้านหลังครับมีแอร์แบ็กให้อีกสองจุดแอร์แบ็กนะมีทั้งหมดเจ็ดจุดข้างหน้าห้าข้างหลังสองแล้วรองรับคาร์ซีทเด็กครับ ISOFIX แล้วนะครับก็เป็นครอบครัวเนาะก็มีลูกเล็กอะไรเงี้ยก็ใช้คาร์ซีทได้เลยทางด้านหลังพรมเพดานสะอาดสะอ้านครับนะ legroom เหลือๆนะครับสภาพดีครับการันตีคันนี้ซื้อได้มาผมอ่ะพาพี่ๆดูละเอียดแล้วเนาะด้านหน้าด้านหลังนี่ให้ดูนะไฟท้าย Light Guide ที่บอกไปนะ แอล อี ดี เข้มๆสภาพดีนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวผมเช็คให้ละเอียดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมี Apple Auction เขามาเช็คให้อีกนะครับหรือว่าชิคเนาะ Apple เป็นบริษัทที่มาตรฐานญี่ปุ่น ชิคอ่ะจะเป็นมาตรฐานเยอรมันเช็คให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับ body ภายนอกนะครับห้องโดยสารภายในเครื่องอ่าเกียร์นะครับไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเขาเช็คให้หมดการันตีมีออกเป็นใบ cer ให้อะครับเป็นใบ cer ออนไลน์ให้ว่าคันเนี้ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะเขาการันตีให้นะครับดังนั้นคุณสบายใจได้ซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับอันนี้คือสภาพแรกรับนะนะครับแรกรับเข้าใหม่นะสภาพดีขนาดเนี้ยเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จสวยกริบแน่นอนนะครับไม่ได้ขายสภาพนี้นะเราทำสปาเราเก็บงานให้ครบอันนี้คือสภาพแรกรับครับหายากนะสภาพแรกรับใหม่ๆแบบนี้นะครับมีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับเราคัดรถก่อนเราได้เลือกก่อนมาเดี๋ยวผมพาเช็คนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหัวน็อตซอกประตูครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมของตัวน็อตเลยนะครับมีแต่รอยฝุ่นนะเพราะมันยังไม่ได้แบบล้างละเอียดนะครับมันเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้แบบถอดเบาะล้างอะไรแบบเนี้ยนะครับนี่ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบๆครับสปอตเมนอาร์คนะคมๆชัดๆแบบนี้ดึงให้ดูนะตัว U ตรงนี้ปลอมมันยากนะครับสีเดิมสปอตอาร์คเดิมนะครับบางคนเรียก เขาเรียกกระดูกงูเนาะบางคนเรียก Sportsman Arch บางคนเรียก Sportsman Arch แต่ชื่อจริงๆเขาเรียก Sportsman Arch ครับภาษาไทยก็กระดูกงูนะครับก็เดิมๆนะคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำครับไม่มีชนข้างมาอย่างแน่นอนมาเดี๋ยวดึงข้างหลังให้ดูข้างหลังจะมีจุดสังเกตครับจะต้องมีรอยหนีบชุบบอดสีนะฮะแล้วก็ตรงนี้เหล็กสามชั้นมันเชื่อมกันนี่รอยหนีบชุบบอดสีนะครับอยู่ครบด้านบนนะครับก็เดิมๆอ่ะนะครับคันนี้รถสวยซื้อได้การันตีนะครับใครอยากได้ Altis นะครับไม่ไม่ข้าม แสนนะแล้วก็ได้ปีสิบเก้าด้วยปีมันใหม่อยู่นะครับแล้วก็ราคาแค่เนี้ยผ่อน หกพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาขอเครดิตดีไว้ก่อนนะครับเครดิตไม่ดีก็ซื้อได้อาจจะผ่อน เจ็ดพัน ต้นนะครับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ครับผ่อนประมาณเนี้ยแหละนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า นี่คุณดูนะครับหลังโครงหลังคานะครับไม่มีรอยบุบนะไม่มีรอยถลอกใดๆนะครับรถสวยซื้อได้คันนี้นะครับอยากได้อัลติสสักคันนะครับเดี๋ยวผมเลือกให้นะครับถ่ายมาเป็นพันคันแล้วนะครับแล้วก็ขายมาเนี่ยผมว่าต้องมี สามสี่ร้อย นะครับขายเดือนละประมาณยี่สิบคันขายมาสามปีนะครับการันตีได้นะช่องผู้ติดตามเกือบเกือบ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับการันตีได้ขายมันเยอะแล้วนะนี่เดือนจุนนะครับอ่าเดือนห้าเดือนหกประมาณนี้ล็อตกลางปีนะครับมันผลิตถึงแค่กลางปีนะโฉมนี้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วแหละนะครับสำหรับก่อนเปลี่ยนโฉมนี่กระดูกงูด้านบนนะครับเดิมๆนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับ นะครับ Sportsman Arch คมๆชัดๆแบบนี้กระจกเดิมแท้รอบคันแบบนี้อยากได้รถที่สวยเดิมนะครับผมคัดให้ผมเลือกให้คุณสบายใจได้นะครับต้องบอกงี้ผมอ่ะ เน้นดูแลให้ดีที่สุดเพราะผมอ่ะขายเดือนนึงเยอะเนาะหลักยี่สิบคันอัพอะคนเดียวนะครับดังนั้นถ้าผมขายเอาของไม่ดีให้ลูกค้าเนี่ยผมคงรับสายผมคงตอบแชทปวดหัวนะครับผมจะดูแลให้ดีไปเลยนะครับพี่ๆจะได้ขับอย่างสบายใจนะครับมีหน้าที่ขับใช้อย่างเดียวนะครับอ่าผมดูแลให้นะครับขายเป็นรถพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลให้หมดช่วงลงช่วงล่างยางเยิงไม่พร้อมเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเอ้ามาดูครับคันนี้นี่ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวมีวิธีเช็คดูกันว่าด้านหน้ามันโดนเอาไหมนะครับนี่ให้ดูก่อนเลยนะคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ ครับนี่เช็คก่อนนะสำหรับด้านหน้านะครับเปิดให้ดูแบบนี้แกะให้ดูละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะครับคันนี้นี่ให้ดูนะเช็คก่อนเลยคานข้างหม้อน้ำนะครับตาปั๊ม สาม แอล นะครับอีกฝั่ง สาม อาร์ นะครับไฟหน้าของเดิมโคอิโตะนะครับสีเดิมๆด้านๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับฝั่งนี้ สาม แอล นะครับ สาม อาร์ นะฝั่งนี้ฝั่งตะกี้ สาม แอล นะแล้วตรงนี้ปั๊มสามนะครับหัวน็อตด้านหน้าไม่มีรอยแกะใดๆนะครับซื้อได้คันนี้นะครับมาดูคันหน้านี่โค้ดคมๆชัดๆครับ ห้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งขีดศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับนี่คานหน้าไม่มีโดนถึงแน่นอนนะครับถ้าคานหน้าถึงคันหม้อน้ำมันก็จะไปด้วยแต่คันนี้เดิมกริปหัวน็อตครับฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่ฝากระโปรงเดิมล้านเปอร์เซ็นต์ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับมาดูด้านบนสีเดิมๆด้านๆนะครับแล้วก็มีวิธีเช็คว่าด้านหน้ามันโดนถึงฝาไหมนะครับเช็คครับซีลนะซีลต้องเรียบๆนะครับไม่แข็งไปไม่นิ่มไปเดิมๆนะสติ๊กเกอร์คำเตือนมกอยู่ครบๆหัวน็อตฝั่งนี้เดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับเบ้าชงเบ้าโชกเดิมๆหัวน็อตซอกในไม่มีรอยแกะครับนี่นะคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจ อัลติสสักคันไม่ไม่ข้ามแสน สภาพดีๆ คันนี้ผมเชียร์นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันกิโลครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า นะครับล็อตผลิตกลางปี สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย เองคุณ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะครับ ไปไปไปต้นปีดอกเบี้ยขยับนะครับ ปลายปีดอกเบี้ยดีกว่า ตัดสินใจได้เลยนะครับ นี่แล้วผมนอกจากคันนี้นะ ผมมีคันอื่นๆอีกนะครับอ่ะเทียบกัน คันเนี้ย อ่า สี่แสนหนึ่ง เนาะ ปี สิบเก้า ครับ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพัน มาดูคันนี้ครับ คันนี้ปีสิบปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับ ไมล์ประมาณแสนกว่าแสนแปดนะครับ ราคา สามเก้าเก้า ผมแนะนำคุณเพิ่มอีก เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนะครับ ไมล์หายไปแสนโลนะครับ คันนี้ไมล์แสนแปดตะกี้ไมล์เจ็ดหมื่นห้านะครับ คุ้มกว่าแน่นอนนะครับ ใครสนใจ Altis มีให้เลือกหลายคัน อันนี้น่าจะเป็นกำลังเทียบอยู่นะ คันนี้ สี่หกเจ็ดหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นปี สิบแปดนะคันนี้ ปี สิบแปดอ่ะคุณดูราคา ปี สิบแปด ราคายัง สี่หนึ่งเก้า เลย ไมล์แสนหนึ่งนะครับ ไม่คุ้มเลย คันที่ผมถ่ายตะกี้คุ้มกว่านะครับ ล็อตเก่าจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ล็อตใหม่จะคุ้มกว่า ราคามันมันเป็นปัจจุบันกว่านะครับ เอาใครสนใจ Altis นะครับ สักคันนะทักมาได้นะครับ สีบรอนซ์มีครับ สีขาวมี สีดำมีอ่ะอย่างคันนี้นะครับ สี่หนึ่งเก้า แพงกว่า เก้าพัน แต่ไมล์แสนหนึ่งปี สิบเก้า นะครับ คันที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ การันตีนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย ครับ สนใจทักมานะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ สภาพที่เห็นเป็นสภาพแรกรับ เดี๋ยวปรับสภาพให้พร้อมใช้ ดูแลให้ครบถ้วนทุกจุดนะครับ ยางพร้อมนะ ยางปลายปี ยี่สิบสาม ใช้งานต่ออีกสัก สาม ปีอ่ะค่อยคุณค่อยเปลี่ยนนะครับ ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่ สนใจนะครับ ทักมาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ